ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องราวของการใช้คำ ที่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดนะครับหลายๆท่าน หลายๆคนที่ เคยเรียก ตู้รถไฟว่าโบกี้เนี่ยนะครับ เรามารู้จักคำว่าโบกี้ที่ถูกต้องกันนะครับว่าคำคำนี้หมายถึงอะไร เพื่อนๆเคย ยืนนับ ขบวนรถไฟที่วิ่งผ่านบ้างไหมฮะถ้า เราเคย นับตู้รถไฟนะครับที่วิ่งผ่านเราขบวนยาวๆนะครับ ว่าขบวนนี้มีกี่โบกี้ ขบวนนั้นมีกี่โบกี้ นะครับ หลายท่านนะครับก็เข้าใจอย่างนี้ ว่าคำว่าโบกี้เนี่ย คือหมายถึงรถไฟ1ตู้ หรือ1คันนะครับ แต่ เพื่อนๆทราบไหมครับ ว่าความเข้าใจเนี่ย นะครับสิ่งนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดมาตลอด นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายคำศัพท์คำนี้กับคำว่าโบกี้ ที่แท้จริงคืออะไร หมายความว่าอะไร นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าโบกี้จริงๆคืออะไร นะครับ ครับในอดีตนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เดิมทีเราเคยใช้รถ แต่ละประเภทเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร หรือรถสินค้าเนี่ยนะครับจะเป็นประเภทที่มี ทั้งหมด4ล้อนะครับ เป็นรถ4ล้อ นะครับเรา เรียกรถพวกนี้ว่า คันนะครับแต่คำศัพท์โบราณจริงๆนะครับคำดั้งเดิมจริงๆที่ ใช้เรียกคำศัพท์ของรถ ประเภท4ล้อเนี่ยก็เรียกว่าหลังนะครับ เช่น หัวรถจักรคันนี้ ลากขบวนรถมาทั้งหมด10หลังหมายถึงรถ10ตู้ที่เป็นรถ ประเภท4ล้อนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นรถประเภท4ล้อนะครับ นี่เรียกว่า รถ4ล้อนะครับเวลาเรียกคำศัพท์ของรถเรียกว่าตู้หรือว่าหลังนะครับปัจจุบันเราเรียกกัน เรียกว่าคันก็ได้นะครับไม่ผิด นะครับทีนี้ แล้วคำว่าโบกี้เนี่ย มาจากอะไร เรียกกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เราไปดูกันนะครับ ว่ารถที่เป็นรถโบกี้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้วนะครับ รถที่เห็นอยู่ในภาพนะครับเป็นรถประเภท รถโบกี้นะครับทำไมรถประเภทนี้ถึงเรียกว่ารถโบกี้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับสาเหตุของการที่เรียกว่ารถโบกี้เนี่ยนะครับ เขาดูยังไงนะครับไปดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับผมพามาดูใกล้ๆนะครับส่องให้ดูใกล้ๆเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพาไปดูนะครับรถ ประเภท4ล้อใช่ไหมฮะเขาเรียกว่า หลังนะครับแต่สำหรับ รถประเภทนี้นะครับ เรียกว่ารถโบกี้นะครับเพราะอะไรสังเกตที่ล้อครับ ล้อรถไฟ นะครับของรถประเภทนี้นะครับ จะเป็นล้อแบบ4ล้อนะครับ นะฮะชุดล้อชุดหนึ่งจะมี4ล้อนะครับ ในรถ1คันจะมีชุดล้อทั้งหมด2ชุด รวมทั้งหมด8ล้อนะฮะสังเกตไหมครับเจ้าชุดนี้แหละฮะ ประกอบด้วย ล้อรถ นะครับทั้งหมด4ล้อหรือ2เพลานะครับประกอบ เข้ากับ อุปกรณ์รองรับหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าแคร่ นะครับคำว่าแคร่นี่แหละนะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษมันเรียกว่าโบกี้นะครับฉะนั้นเจ้าตัวนี้แหละนะครับที่เขาเรียกว่าโบกี้ นะครับ ฉะนั้นรถ1คันสำหรับรถประเภทนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2โบกี้ ก็คือ รองรับบริเวณหัวและท้าย ของรถนั่นเองนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับให้ดูง่ายๆนะครับ บริเวณ ข้างรถนะครับของรถประเภทนี้จะมี ตัวอักษรกำกับอยู่นะครับ ตัวอักษรที่กำกับอยู่ตัวแรกนั้นแหละจะบ่งบอกว่ารถประเภทนี้เป็นรถประเภทรถโบกี้หรือเปล่านะครับสังเกตดูที่บอใบไม้นะครับ คำว่าบชสนะครับย่อมาจากคำเต็มคือคำว่า โบกี้ชั้นสามัญ นะครับ โบกี้ชั้นสามัญนะครับบอใบไม้ นั่นสื่อให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นรถประเภทโบกี้ เท่ากับ8ล้อนะครับเป็นรถ8ล้อนะครับ รถโบกี้นี้ถูกใช้มาในการรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งแต่ประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เราเริ่มนำ รถประเภทรถโบกี้เข้ามาใช้กันนะครับอย่างแพร่หลายนะครับเนื่องจาก เรียกว่าความคล่องตัวนะครับเรียกว่าความคล่องตัว ในการ เดินรถนะครับตัว รถที่เป็นรถประเภทโบกี้เนี่ยนะฮะ ตัวแคร่เนี่ยนะครับมีความสายตัวอย่างเป็นอิสระ นะครับแล้วก็ รถ นะครับการเกิดการตกรางได้มากนะครับจึงนิยมนำมาใช้นะครับปัจจุบัน รถโดยสารทุกประเภทและรถสินค้านะครับเกือบทุกประเภทในการรถไฟแห่งประเทศไทยเรา ใช้รถประเภทนี้หมดแล้วนะฮะก็คือ8ล้อนะครับ รถโบกี้นะครับ1คันสรุปว่ารถ1คันนะครับมี2โบกี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูนะครับให้เห็นชัดๆว่า โบกี้เนี่ยหน้าตาจริงๆหลังจากที่เขาถอดออกมาแล้วเนี่ย นะฮะมันเป็นยังไงนะครับผมจะพาไปดูนะครับ ครับแล้วนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ แคร่หรือว่าโบกี้นะครับที่ผมได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ รูปร่างหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ โบกี้นั้นประกอบไปด้วย ล้อรถไฟนะครับจำนวน4ล้อนะครับหรือ2เพลาด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด2เพลานะครับ ถูกประกอบอยู่บนแคร่นะครับหรือชุด เฟรมของล้อเฟรมของล้อที่ ถูกออกแบบมาสำหรับ รองรับนะครับ เจ้าโบกี้นี่แหละนะครับที่เป็นตัวนำพา ให้รถไฟนั้นวิ่งไปบนรางนะครับส่วนตัวตู้รถไฟนั้นนะครับจะถูกสวมเข้าบริเวณกึ่งกลางของแคร่นะฮะเป็น นี่ฮะเป็นเดือยเป็นรูนะครับ ตัวโบกี้ก็จะตัวตู้รถไฟก็จะเป็นเดือยนะครับมาสวมลงในโบกี้นะครับ แล้วเจ้าโบกี้นี่แหละนะครับจะเป็นตัวพาตู้รถไฟนะครับวิ่งไปบนรางนะครับฉะนั้นนะครับ ล้อประเภทนี้นะครับล้อรถไฟประเภทนี้นะครับเป็นล้อที่ เรียกว่าโบกี้นะครับจะมีทั้งหมด4ล้อ เมื่อประกอบเข้ากับตู้โดยสารหรือตู้สินค้าของรถไฟแล้วนะครับจะต้องใช้ทั้งหมด2โบกี้นะครับหัวและท้ายนะครับ ก็เท่ากับว่ารถไฟ1คันนะครับประกอบด้วย2โบกี้ นะครับเท่ากับ8ล้อนะครับฉะนั้นใครที่เคยเข้าใจว่า รถไฟ1ตู้เรียกว่า1โบกี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เข้าใจใหม่นะครับว่าคำว่าโบกี้ไม่ได้ใช้แทนสรรพนามของตู้รถไฟนะครับแต่คำว่าโบกี้เป็นสรรพนามของอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่เป็นชุดของล้อรถไฟ1ชุด มีทั้งหมด2เพลา4ล้อนะครับเรียกว่าแคร่ภาษาอังกฤษโบกี้นั่นเองนะครับก็สรุปง่ายๆนะครับว่า หลังจากนี้นะครับใครที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วยังเรียกตู้รถไฟว่าโบกี้อยู่นะครับเชยนะครับ เอาละนะครับให้เรียกใหม่นะครับตู้รถไฟนะครับให้เรียกว่า คันก็ได้นะครับ หรือว่าเรียกเป็นตู้ก็ได้นะครับรถไฟขบวนนี้ มี10ตู้ หรือรถไฟขบวนนี้ มี10คันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรียกว่าโบกี้นะครับ รถไฟขบวนนี้มี10โบกี้นั่นหมายความว่ามันมีแค่5คันนะครับเอาล่ะนะครับเป็นเกร็ดความรู้ยิบยิบย่อยๆนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ผมนำมา เผยแพร่นะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นความรู้และข้อเท็จจริงนะครับเพื่อจะได้ บอกต่อกันไปนะครับลูกหลานนะครับที่รุ่นหลังๆจะได้ไม่ เข้าใจผิดๆนะครับตามกันไปนะฮะ ต่อไปนี้นะครับคำว่าโบกี้นะครับคือชุดล้อรถไฟแบบนี้นะครับจำนวน1ชุด นะครับ เรียกว่าโบกี้หรือแคร่นั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปต่อไปนะครับจะนำเสนออะไรนะครับเพื่อนๆกดติดตามนะครับ Subscribe แล้วก็ กดติดตามอยากจะคอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากจะรับรู้อยากจะทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ